Designer Competition สองพันสิบเอ็ด ค่ะ ขอต้อนรับ ดรอัชกาศรีบุญเรือง เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุน And please welcome Missus Nagma Marik, Deputy Chief of Mission, Indian Embassy, and Mister Aravind Kumar, Counselor, the Indian Embassy. ดิฉันเปมิกาองค์อัยราหรือว่าตังเมรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการกับกิจกรรมบนเวทีนะคะสำหรับเมื่อสักครู่นี้นะคะ การแสดงที่จบไปแล้วชื่อว่า Drum Cat Recycle Band Show นะคะ ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะคะ กับการแสดงแรกเท่านั้นนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ กิจกรรม Ricoh Young Designer Competition สองพันสิบเอ็ด วงการออกแบบ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ ขอเชิญทุกท่านได้สัมผัสกับดีไซน์เก๋ๆและการรักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วย ขอเชิญพบกับผลงานการออกแบบของเหล่าดีไซเนอร์ กับสาขาการออกแบบเฟอร์นิเจอร์นะคะในโครงการ Ricoh Young Designer Competition สองพันสิบเอ็ด ผ่านทาง วี ที อาร์ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับ วี ที อาร์ ด้วยค่ะ สวยที่สุดในโลกนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ brand ambassador ของเรา คุณนาตาลีเกลโบวาค่ะ
Five. And I'd like to say that it's my great pleasure to be brand ambassador for Indorama Ventures, and I'm also very honored to be part of the Ricoh Young Designer Competition. I'm also really excited to be participating in the fashion show wearing a wonderful dress designed by C I D I and the materials provided by Pasaya. I hope you enjoy the show, and thank you so much.
In a moment of peace.
และขอเชิญพบกับ Designer นะคะ ซึ่งเป็นผู้ออกแบบชุด finale ให้คุณนาตาลีเกโบวาค่ะ นั่นก็คือคุณณัฐวัฒน์ศรีวลา ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์ค่ะ ขอบพระคุณคุณธนาพลสิริธนาชัยด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ขอขอบคุณช่างแต่งหน้าจาก Make Up Store ด้วย ขอขอบคุณพาสยา และขอบคุณเครื่องประดับของคุณนาตาลีจากร้าน Incognito ซึ่งมีราคาสูงถึง สาม ล้านบาทอีกด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือสำหรับแฟชั่นโชว์ค่ะ โอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญคุณนาตาลีอยู่บนเวทีเพื่อแสดงความยินดีกับผู้ชนะค่ะ This occasion I would like to invite Miss Natalie Gelbova on stage to congratulate to the winner. และนี่ก็เป็นแฟชั่นโชว์ทั้ง สิบสี่ ชุดจากการออกแบบโดยเหล่า Designer ของเราค่ะ ปิดท้ายด้วยการเดินแบบในชุด finale โดยคุณนาตาลีเกลโบวา Brand Ambassador อิโดรามาเวนเจอร์ค่ะ ในช่วงต่อไปทุกท่านจะได้รับฟังการประกาศนะคะ ว่าท่านไหนจะเป็นผู้ได้รับรางวัลในการประกวดการออกแบบเสื้อผ้าแฟชั่นและเฟอร์นิเจอร์นะคะในโครงการ Lego Young Designer Competition สองพันสิบเอ็ด ค่ะ หลังจากที่ได้คัดเลือกกันอย่างเข้มข้นนะคะ และสร้างความหนักใจให้กับคณะกรรมการเป็นอย่างมากนะคะ ทุกท่านต้องรอคอยนานนะคะ เรามาลุ้นนะคะผลประกาศรางวัล Lego Young Designer Competition สองพันสิบเอ็ด พร้อมๆกันค่ะ และขณะนี้นะคะ ผลรางวัลก็อยู่ในมือของดิฉันเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะ สาขาแฟชั่นของการประกวด Lego Young Designer Competition สองพันสิบเอ็ด ได้แก่